เผยภาพโปรโมทพร้อมไฮไลท์ฟีเจอร์ Xperia 1 Mark 6 ก่อนเปิดตัว 15 พฤษภาคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ Xperia 1 Mark 6 เผยออกมาแบบชุดใหญ่เลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพโปรโมทพร้อมไฮไลท์ฟีเจอร์เผยออกมาต่อเนื่องเลยครับ แทบจะไม่ได้ต้องรอวันเปิดตัวกันแล้วครับ ผู้ที่ปล่อยภาพชุดนี้ออกมาก็คือ @ifleak ซึ่งเราจะได้เห็นถึงดีไซน์ตัวเครื่องที่ตรงกับข้อมูลชุดก่อนครับ คือมีดีไซน์กรอบเหลี่ยมในตัวเครื่องสีดำ มีกล้องหลัง 3 ตัวที่เรียงกันลงมา และมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ สีดำ สีเงิน และสีเขียวกากี ซึ่งจะคล้ายกับ Xperia 1 Mark V เดิมนะครับ แต่จุดที่เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนก็คือ Xperia 1 Mark 6 จะปรับอัตราส่วนหน้าจอมาเป็น 19.5 ต่อ 9 ทิ้งเอกลักษณ์จอยาวๆ 21 ต่อ 9 ออกไปเรียบร้อยแล้วครับทำให้ตัวเครื่องดูเต็มขึ้น ไม่สูงยาวเหมือนที่ผ่านมาครับ และหน้าจอก็จะมีการอัปเกรดให้ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับบนจอทีวีบาเวียเข้ามาด้วยครับ ตามรายงานระบุว่า Xperia 1 Mark 6 มีความสว่างสูงสุดมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 1.5 เท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่งไฮไลท์สเปครอบนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องกล้อง ที่จากภาพโปรโมทชุดนี้ ระบุว่า Xperia 1 Mark 6 จะมีกล้องหลังชุดใหม่ที่ใช้เซ็นเซอร์ Exmor T พร้อมเลนส์ Zeiss T ที่มีระยะ 16 มิลลิเมตร 24 มิลลิเมตร 48 มิลลิเมตร และกล้อง periscope ใหม่ที่สามารถซูม optical ได้สูงสุด 170 มิลลิเมตรอีกด้วยครับ ส่วนเรื่องระบบเสียงก็รองรับครบทั้ง Hi-Res Audio Hi-Res Audio Wireless 360 Reality Audio LDAC DSEE Ultimate หรือช่องหูฟัง 3.5 มิลก็มีด้วยครับ ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไร้สาย รวมถึง Reverse Wireless Charge อีกด้วยครับ เรียกว่าเผยมาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับ Xperia 1 Mark 6 และถึงรุ่นใหม่ของ Sony โดยกำหนดการเปิดตัวของรุ่นนี้จะอยู่ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับ